รถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่มพบกับฉันเช่นเคยกับคนยุค 80 บุญโชค มานะศิริ ตอนนี้เราก็มาชมบรรยากาศนะ เราตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟชุมพรหลังใหม่นี่เลยครับ เราก็อยู่ด้านหลัง ก็เป็นบรรยากาศทั่วไปนะมาถ่ายให้สหายได้ชมกันแล้วเดี๋ยวเราก็มาส่องรถไฟกันที่นี่ 17:33 น.วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ตอนนี้เราก็เจอน้องชายแล้วนะน้องชายก็นั่งก็มาเจอกันเพื่อมาส่องรถไฟ หนทางยังยาวไกลเดี๋ยวเราไปส่องรถไฟกันที่สถานีเดี๋ยวจะได้รีวิวสถานีหลังใหม่ด้วย สักครู่นะ สักครู่นี้ไม่ใช่สถานีหนังใหม่นี่ว่า เป็นสถานีไอ้นี่ ไอ้ขนส่งสินค้าติดต่อสินค้า แหม ฉันก็ลืมไปเลยสหายเอ้ย เพราะมันความเปลี่ยนแปลงมันเยอะไง ความเปลี่ยนแปลงมันเยอะดูนู่นตลาดต้องเดินไปนู่น ไกลเลยล่ะ ไอ้นี่สงสัยน่าจะเป็นสถานีใหม่แน่แหละ เพราะสถานีเก่านี่ โดนทุบไปแล้ว ครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ กับ น้องชาย เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันก่อน นี่แล้วก็เราก็เดินเข้ามา สถานีหลังใหม่แล้วนะ ยังเป็นด้านหลังอยู่ หยิบยกนำบรรยากาศมาให้สหายได้ชมกัน โอ้ ครับนี่ก็เป็นสถานีหลังใหม่นะ โอ้ใหญ่โต สถานีหลังใหม่ ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะ น้องชายก็รอซื้อตั๋วอยู่เพราะว่าเดี๋ยว เราจะ ขึ้น ขบวน รถเร็วที่170นะ